สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดถั่วงอกใส่เลือดไก่ครับ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆได้ประโยชน์นะครับทำตามได้ไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ อันดับแรกก็จะเป็นกระเทียมนะครับ ผมก็ตำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยเลือดไก่นะครับ เลือดไก่วันนี้ผมใช้อยู่ที่1ก้อนครับ ตามด้วย ถั่วงอกแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับใครอยากจะเปลี่ยนเป็นต้นหอมก็ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมกันก่อนเลยครับ เหลืองหอมได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยเลือดไก่ลงไปได้เลยครับ เลือดไก่นะครับ ผมก็จะผัดจนตัวเขาเนี่ยมีความยุบตัวลงนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันหอมไปกับกระเทียมเลยนะครับ โอเคครับ ก็ผัดจนได้ที่แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกัน เครื่องปรุงอย่างแรกที่ผมจะใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอยครับ ผงปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกไปคลุกมาสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการใส่ผักครับ ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ ขึ้นช่ายนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ผัดกลบไปกลบมาจนผักของเราสลดลงนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลย นะครับ ในส่วนของขึ้นช่ายนะครับ เพื่อนๆอยากเปลี่ยนเป็นต้นหอม สามารถเปลี่ยนเป็นต้นหอมได้เลยนะ นี่เลยนะครับ หอมมากๆครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ประหยัดประหยัดนะครับ แล้วก็อร่อยด้วย ทำได้ง่ายๆ แล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ แล้วก็เมนูนี้นะครับ ใครอยากจะเพิ่มเป็นหมูสับเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้เมนูผัดถั่วงอกเลือดไก่นะครับ เป็นเมนูประหยัดแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆครับเพื่อนๆ สำหรับใครชอบทานเมนูนี้นะครับ ก็แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ